สารสกัดต่างๆที่อยู่ในกาแฟ Medpresso ของเรา จะเลือกสารสกัดที่ส่งเสริมการ burn เผาผลาญพลังงานให้ และสามารถคุมหิวได้ด้วยนะคะ และอันต่อไปส่งเสริมสุขภาพ ลดความเสี่ยงทางสุขภาพนะคะ เนื่องจากเป็น plant-based coffee ที่สำคัญคนที่ทานคีโตกินได้นะคะ เนื่องจากคาร์โบไฮเดรตต่ำ น้ำตาลสูง ต่อมาเจ มังสวิรัติทานได้ ข้อต่อมาไม่มี trans fat เป็นไขมันตัวร้ายนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ sugar ใช้ได้หมดนะคะ sugar free ศูนย์เปอร์เซ็นต์ sugar นะคะ ไม่มีเพิ่มน้ำตาลเข้าไป และไม่มีน้ำตาลในผลิตภัณฑ์